Isuzu D-Max 3.0 คันนี้นะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถคันนี้นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยจ้ะผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะจ๊ะ คันนี้นะ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะคะ ใครสำหรับใครที่อยากได้เครื่องแรงๆนะ รีบมาจัดรีบมาจองคันนี้เลยมีคันเดียวเท่านั้นเพิ่งมานะลูกค้าจ๋า มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะพลาดไม่ได้แล้วนะ เราติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยนะจ๊ะ ได้คอกใหม่ ยางเป็นยางมิชลิน XCD2 ยางสำหรับบรรทุก ถ้าอยากได้เพลาลอยบอกเลยบอกมา โทรมาหาหวานได้ที่เบอร์ 097-423-6556 ค่ะ เดี๋ยวหวานใส่เพลาลอยให้ใหม่เลยนะจ๊ะ ด้านท้ายนะ สวยจริงๆนะ เดี๋ยวแอบดูแหนบของเขานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แหนบของเขามา 8 เส้นเลยนะจ๊ะ มาใครที่สนใจอยากได้คันนี้นะ ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะจ๊ะ ผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยสำหรับสายคอกสายทำกินนะ รีบมาจัดรีบมาจองกับคันนี้เลยนะคะ คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะ ดูข้างในนะเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังนะทำความสะอาดง่ายมากแล้วดูตรงที่ตรงนี้บังแดด ของเขาเนี่ยอะไรนะพลาสติกยังอยู่เลยเนี่ยไม่เชื่อดูนะคะพลาสติกของเขายังอยู่เลยนะทำของเขาพังหรือเปล่า ไป หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไทเทนะคันนี้นะ ใครได้ไปนะ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะ แล้วก็มีวัดบูธมาให้เลยนะคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะ คันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆมากจ้ะทุกคนจ๋าเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆมาก เครื่องของเขานะคะเป็นเครื่อง DDI นะคันหน้าของเขานะคะ ไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวกันเลยทีเดียว จุด mark จากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะใครที่สนใจนะคันนี้นะ 490,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนจ๋า 490,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะจ๊ะผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยจ้าผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะ สนใจนะคะ โทรหาน้องหวานได้ที่เบอร์ 097-423-6556 ค่ะ 097-423-6556 ค่ะ ใครที่อยากให้น้องหวานมาแจกโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเป็นลม อีกหลายคันอยู่